อุ๊ยทำคลิปเรียกของแบบนี้ง่ายมากๆเลยค่ะ รับสาระดีๆจากแม่วันดันช่อง TikTok และข้อมูลอัปเดตก่อนใครจากห้อง Live Creator ไปดูวิธีทำกันเลย
ไปที่หน้าโปรไฟล์แล้วกดบวกค่ะ เลื่อนไปที่คำว่ากล้อง เลือกเวลา 15 วินาที คลิกปุ่มตัวจับเวลา แม่วันจะตั้งเวลาถ่ายไว้ 5.5 วินาทีนะคะ ลากตรงแถบสีแดงนี้เลย เสร็จแล้วกดเริ่มถ่ายค่ะ เสร็จแล้วให้เราเริ่มถ่ายค่ะ แล้วก็โยนผลิตภัณฑ์ออกไปทีละชิ้นนะคะ เสร็จแล้วติ๊กถูกค่ะ แล้วคลิกปุ่มเอฟเฟกค่ะ เสร็จแล้วมองไปที่แถบด้านล่างนะคะ เลื่อนไปจนเจอคำว่าเวลา แล้วกดคำว่า Reverse ค่ะ เสร็จแล้วคลิกบันทึก คลิกคำว่าสติกเกอร์ พิมพ์คำว่า star แล้วเลือกตัวนี้เลยค่ะ จัดวางตำแหน่งสติกเกอร์ตัวนี้เอาไว้ที่ผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วคลิกหนึ่งครั้งให้ขึ้นคำว่าระยะเวลา จัดเลื่อนให้แถบสีแดงอยู่ตอนที่ผลิตภัณฑ์อยู่ในมือเรา เสร็จแล้วติ๊กถูก เสร็จแล้วกดถัดไป ตรวจสอบความเรียบร้อยแล้วกดโพสต์ได้เลยจ้า พบกับแม่วันในไลฟ์สดคืนนี้ที่ทำคลิปเรียกของใส่มือ เทคนิคดีๆแบบนี้แชร์บอกเพื่อนเลยจ้า